ฮัลโหลทุกคนฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้ <laughs> แป๊บหนึ่งกำลังบอกว่า อันนี้มันขึ้นหรือยังนะ วันนี้เราจะพามากินกัน เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เราเคยพากินจริงๆไม่เชิงครั้งแรกหรอกตอนที่แบบ อยู่ เมื่อก่อนเราก็เคยแต่อันนั้นมันเป็นรีวิวไงอันนี้ก็คือแบบเหมือนพากินแบบว่าเหมือนเที่ยวด้วยกัน ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ออยมาแล้วคุณกวินนะสวัสดีค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะจิจี้อยู่ที่เมือง Deauville นะคะอยู่ทางตอนเหนือของฝรั่งเศสและหลังจากที่เมื่อเช้าเราได้ทำการ ลงว่าเมืองเนี้ยของขึ้นชื่อของคือหอยจ้า มื้อนี้นะคะเราก็เลยมากินซีฟู้ดกันเป็นซีฟู้ด platter ทุกคนมันเลอค่ามากเลอค่ามากที่นี้หมายความว่ายังไงก็คือเมื่อวานมาแล้วทีหนึ่งวันนี้ก็คือกลับมาซ้ำใหม่เลยเพราะว่าทุกคนมันหน้าตาดีราคาดีและที่สำคัญก็คือแบบอร่อย ฮัลโหลพี่โอสวัสดีค่ะพี่โอมาแล้วมาแล้วนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะขออนุญาตให้ดูนี่ก่อนเลยบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่เลย นี่อันนี้คือร้านที่เรามานะคะฝั่งนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบตลาดปลาซึกิจิเว้ยก็คือเป็นตลาดปลาเราสามารถแบบอยากจะกินอะไรเราก็จิ้มได้เลยพอเราจิ้มเสร็จปุ๊บนะคะเขาก็จะเอามาเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะแบบนี้และตอนนี้บนโต๊ะเราก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาแล้วอ่ะให้พี่นัทถือกล้องให้หน่อย นี่เลยนะคะก็คือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วเขาใส่อยู่บนนี้ด้วยนะจริงๆคือเขาใส่อยู่บนนี้แต่มันสูงเกินไปแล้วอีเราเก้าอี้เด็กไงก็คือนั่งไม่ไหวไงก็เลยแบบยกลงมาจ้ะแล้วก็จะทำการกินเลยและที่ฉันชอบมากเพราะอะไร เพราะว่าทุกครั้งเขาก็คือจะแบบ ทุกครั้งเขาก็คือจะให้อีตัวแบบนี้มาเว้ยสำหรับที่นี่นะมันเป็นกระดาษสำหรับเช็ดมือสำหรับกินหอยนางรมโดยเฉพาะนึกออกปะเป็นกระดาษรสมะนาวนะคะมันเป็นทิชชู่เปียกซึ่งแบบเช็ดปุ๊บนะไม่มีกลิ่นเลยคือรสมากมา เรามาเริ่มกันเลยหอยนางรมที่เราสั่งไปนะตอนนี้เราสั่งไปทั้งหมด12ตัวแล้วก็กุ้งอีก14แล้วก็มีหอยอันเนี้ยเราไม่รู้ว่านี่คือหอยอะไรทุกคนเมื่อวานเราก็กินอร่อยมาก
พี่อ๋องบอกว่าหิวกลางดึกเลยเนี่ย
มันหน้าตาเหมือนนี้พี่อองว่าเด้ค่ะขอโทษด้วยก็คือพอดีว่าที่นี่เป็นแบบกี่โมงอะ ที่นี่กี่โมง
6 โมงค่ะ
ที่นี่6 โมงไงมันก็เป็นเวลากินของที่นี่ลืมไปเลยว่าที่ไทยตอนนี้คือทุกคนใกล้จะนอนแล้วทุกคนหอยนี้คืออร่อยมากมันเป็นหอยแบบหน้าตาเหมือนหอยแบบเหมือนหอยหวานปะแต่พอดึงขึ้นมาแล้วรสชาติเหมือนเป๋าฮื้อเวอร์อร่อยเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะว่าแล้วเริ่มเลย พี่นัทกินเลยไหมกินเลยไหม กินเลยไหมนี่แล้วจะบอกราคาให้เมื่อวานเรามากินแล้วทีนึงแต่ เมื่อวานเรามากินแล้วที่หนึ่งมีหอยนางรม12ตัว แบบเราแบ่งกันแบบ6 6 6แบบ6ตัวเป็นแบบฝาแบนอีก6ตัวเป็นแบบฝาโค้งแล้วก็มีกุ้งแบบนี้อีกประมาณ14ตัวแล้วก็มีอีหอยแบบเนี้ย ประมาณแบบ12ตัวเมื่อวานทั้งหมดคิดราคามาแล้วรวมไวน์ด้วยแก้วหนึ่ง <coughs> ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ อยู่ที่ไม่ถึง 2,000 บาท อยู่ที่ไม่ถึง 2,000 บาท
50
ประมาณ50 ประมาณ
50ยูโร
50ยูโรเป๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะดิฉันก็เลยแบบสั่งหอย12ตัวเหมือนเดิมสั่งกุ้งไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วก็สั่งอีหอยที่หน้าตาแบบอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นเป็น20ตัวหรือกี่ตัวจำไม่ได้ละนั่นแหละมันก็อาจจะราคามากขึ้นกว่าหน่อยแต่แบบเฮ้ยคุณก็คือเอาให้คุ้มไงเพราะว่าแบบอันเนี้ยคือกินที่ไทยมันก็คือจะราคาสูงกว่านี้เยอะเลยเพราะฉะนั้นไม่รอช้าเริ่มนะพี่นัทน้องเริ่มก่อนเลยนะถ้างั้น
เลยค่ะ
เริ่มเลยเริ่มเลยแล้วที่
เอามายั่วพี่อ้อหน่อยพี่อ้อ
มานี่ค่ะแล้วที่ฉันชอบมากเพราะอะไรเพราะทุกโต๊ะเขาก็จะมีแบบมีน้ำซอสไว้ให้อย่างนี้นะคะหรือเราจะสามารถสั่งเพิ่มได้แล้วเขาก็จะมีถังขยะให้ตรงนี้เลยจริงๆเขาแขวนอยู่ตรงข้างล่างโต๊ะได้นะแต่แบบไม่เป็นไรค่ะ
มา
เรามากันก่อนเลยมาค่ะดิฉันเปิดหอยตัวแรกค่ะอันนี้เป็นเวอร์ชั่นฝาแบนมันเป็นหอยนางรมของเมืองนี้แหละทุกคน แบบนี้จ้า มองเห็นไหมนี่คลิปมองเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นนะแล้วเราก็ทำการขออนุญาต นิดนึงเพื่อว่าน้องจะได้ไม่ดีดนะคะ นิดนึง จริงๆแล้วมันก็คงมีวิธีที่ถูกต้องมากกว่านี้แต่แบบเราทำไม่เป็นนะเราก็อย่างนี้ไปละกัน
น้องไอซ์มาแล้ว
ฮัลโหลไอนี่แหละค่ะมากินหอยกันทริปนี้คุณพี่กินหอยไปประมาณแบบ450ตัวแล้วนี่แล้วก็บีบมะนาวลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่แบบน้ำ vinegar ของเขาไปนิดนึงหยดหยดพอนะคะเดี๋ยวระคายกระเพาะ ว่าแล้วเราก็สวบเขาไปเลยเธอขออนุญาตนะคะ นี่นะคะ เอาแล้วนะ อร่อยมาก อร่อยมาก ฟินมากเลยเธอ มันแบบละมุน มันแบบ มันหวานมันฉ่ำแล้วตัดเปรี้ยวแบบนิดนึง
พี่ออยกรี๊ดแล้วพี่ออยกรี๊ดแล้ว พี่อ๋องบอกหอมทอดน้ำพริกเผาไง
หอมทอดน้ำพริกเผาต้องสะเดาต้องเข้าแล้ว
กระถินนะ เออต้องเข้าต้องเข้า
สะเดาต้องเข้าแล้วกินน้ำชาก่อน
อืม
เธอลองให้อย่างละหนึ่งแล้วกันนี่แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือแบบหอยที่นี่เขาเรียกว่าบูโล แต่ว่าเราไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรวิธีการก็คือเราก็ดึงมันออกมาเลยเว้ย จริงๆเขามีที่ให้ดึงแหละอันเนี้ย นี่ แบบนี้นะ เราก็แทงน้องเข้าไปแล้วเราก็หมุนน้องออกมาอย่างนี้ทุกคนแล้วอร่อยมากน้องรสชาติเหมือนเป่าฮือเลยขออนุญาตทิ้งเปลือก แล้วก็ทิ้งเปลือก แบบนี้นะคะ แล้วก็จริงๆเราไม่บีบมะนาวดีกว่าเราชอบกินแบบอย่างนี้เลย นะคะ อันนี้มันเราไม่แน่ใจมันต้องบีบนี้ออกหรือเปล่า
กินหมดเลยเมื่อวานอ่ะ
เรากินหมดเลยงั้นกินแล้วนะ
อืมอืม
เอาแล้วนะ อร่อยมาก อันนี้คือ the best รสชาติเหมือนนี้เลยอ่ะ นี่ไงแกะกระดาษมะนาวมา รสชาติเหมือนผงฮื้อ หนุบหนับมากดีมาก เลิศมาก กุ้งจริงเขามีพวก lobster กับมีพวกแบบอันนี้ด้วยนะ เหมือนแบบ ลองกูสอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าแบบ เราไม่ได้สั่งเพราะว่าเราแบบ มันใหญ่อะ มันใหญ่อะ หรือจริงๆต้องมาซ้ำอ่ะแล้วเรากุ้งนี่ก็คือปกติแต่ว่าหวานมาก ขออนุญาตค่ะ พี่นัทเริ่มอยากกินแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
เฮ้ยมันมีมันกุ้งเนี่ย แล้วเราก็แกะ
บอกเลยว่าเสร็จกุ้งแล้วปิดไลฟ์เลยนะ
อะไรนะเสร็จกุ้งแล้วปิดไลฟ์แล้ว
เดี๋ยวจะกิน เออจะกินนั่งบ้าง
พี่นัทจะกินแล้วทุกคนแล้วหมดนี้คือราคาแบบ เหมือนวันนี้เราคิดว่าน่าจะอารมณ์ประมาณแบบ เราว่าประมาณ 2,000 บาท ซึ่งแบบหอยนางรม12 ตัวก็คือโคตรคุ้มแล้วอะกุ้งกับอีหอยที่แบบเป็นอีนี่ขึ้นมาก็คือถือว่าแบบเหมือนเป็น bonus track อะ
อืม
จริงๆคือเลิศมาก จริงๆกุ้งเขามีน้ำจิ้มเป็นมายองเนสให้แล้วนะคะเมื่อวานมาสั่งเขาก็ไม่เอามาเสิร์ฟวันนี้ก็ยังสงสัยลืมไม่เป็นไรก็กินแบบบีบมะนาวไปเลย แบบนี้นะคะ ว่าแล้วก็ คือมันดีมาก คือความดีงามของเมืองนี้บอกเลย ฟิน นะคะ
มาจะกินแล้วอ่ะ
เอาพี่นัทกินมั่ง
จะกินแล้ว
หอมทอดน้ำพริกเผา พี่นัทก็หิวแล้วจะกินแล้ว ทุกคนมันอร่อยมากๆจริงๆ แล้วจริงๆแล้วว่าร้านเนี้ย ความน่ารักก็คือ ในถนนอันเนี้ยค่ะมันเป็นถนนแบบว่ามันเป็นเหมือนตลาดปลามันก็คือวางติดกันเอ้ยคือเขาเรียกมันจะเป็นเหมือนห้องแถวติดกันน่ะเป็นหลายๆร้าน ซึ่งอันเนี้ย เป็นร้านสุดท้ายของซอยเลย คือเมื่อวานอะเราอะตั้งใจจะมาที่นี่เว้ยแต่พอมาปุ๊บแล้วอะแล้วคือแบบตอนนั้นมันยังไม่ใช่เวลากินข้าวไงอ่ะเราก็ไปเดินเล่นไปถ่ายรูปไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแล้วก็เราถามเขาว่าปิดกี่โมงเขาบอกปิดทุ่มนึงเมื่อวานเรามาประมาณ6:30เขาปิดกันหมดแล้วก็เลย เขาปิดกันหลายร้านปิดกันหมดแล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยทำไงดีทำไงดีปรากฏว่าแบบ ร้านที่สองนะของซอยเนี่ย เป็นร้านที่เรานัดเขาไว้คือเขามีภรรยาเป็นคนไทยนั่นแหละเขาก็เลยแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเลยมาเลยเขาก็เลยบอกว่าพาเรามาฝากชีวิตไว้กับร้านนี้ก็คือร้านที่เรากำลังนั่งกินอยู่เนี่ยแหละก็คือร้านนี้เลย นะคะเป็นร้านสุดท้ายของซอย นั่นแหละมาถึงเขาก็คือเปิดโต๊ะให้เรากินแบบว่า แบบกินแบบ สงบสงบเลยอะกินแบบสบายๆชิลๆโดยที่แบบว่าเอ้ยแบบไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วพอกินปุ๊บอะเธอหนึ่งมันอร่อยมากสองก็คือราคาดีมากวันนี้เราก็เลยกลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าเนี่ยแหละ อดไม่ไหวก็เลยแบบว่าพาทุกคนมาแบบว่านิดนึงอย่างน้อยก็คือแบบ จริงๆเราก็มีถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้แหละแต่กว่าจะได้ลง IG กว่าจะกลับโรงแรมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราย้ายกลับไปปาเอ้ยพรุ่งนี้เรากลับไปปารีสกันอีกแต่เช้าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยเดี๋ยวไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่ เปิดให้ดูกันสดๆเลยแล้วกันแล้วระหว่างนั้นพี่นัทก็ยังไงคะ
ค่ะ
พี่นัทก็สวบใหญ่แล้ว <laughs> ทริปนี้กินหอยไปกี่ตัวแล้ว
<laughs> เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากทุกคนก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยแต่ของทะเลที่นี่คือรสจริงๆแล้วก็ถ้าจะว่าไปคือราคามันก็เหมือนกับกินซีฟู้ดบ้านเราแหละ
อืม
จริงจริงเลย ซีฟู้ดบ้านเรามันก็อร่อยอย่างหนึ่งที่นี่มันก็คือมันก็จะมีความอร่อยอีกแบบหนึ่งมันก็อร่อยแบบฝรั่งฝรั่งอะไรแบบนี้
อืม
นะคะแต่ทางที่ดีถ้าเกิดร้านไทยเมื่อวานร้านที่ภรรยาเป็นคนไทยเมื่อวานนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราแบบว่ามาทันอะ มาทางเขาเปิดเราอาจจะ พี่อ่องเราอาจจะมีสิทธิ์ได้ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดเราอาจจะมีสิทธิ์ได้ขอน้ำพริกเผากับกระถินอะไรพวกนั้นปะ
เออ
หอมเจียวอะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้นะเพราะว่าภรรยาเจ้าของเป็นคนไทยจริงนางต้องมีของพวกนี้
อืมอร่อยมากด้วย
<laughs> นั่นแหละค่ะเออโอ้พี่นัทกินใหญ่แล้ว
ไปส่งเพื่อนๆเข้านอนได้แล้ว
ได้เลยได้เลยทุกคนถ้างั้นก็ good night นะคะสำหรับที่ไทยนะแล้วเราขออนุญาตขอตัวไปกินก่อนนะก็เดี๋ยวมีอะไรแซ่บๆก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่า ตำ IG ไม่ทันจริงๆไลฟ์เลยโอเคแล้วเดี๋ยวจริงๆแล้วอ่ะอาทิตย์วันนี้เราวันจันทร์แล้วใช่ไหมเดี๋ยวอาทิตย์นี้นะคะระหว่างที่ยังอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีพาไปไลฟ์กันอีกหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งหรือสองนะ
ใช่ น่าจะหนึ่งนะเอาสองสองอีกสองครั้ง
ประมาณสองเออประมาณอีกสองครั้งนะคะยังไงเดี๋ยวเรามาบอกแล้วกันว่าจะพาไปที่ไหนยังไงโอเควันนี้ไปก่อนนะทุกคนขอบคุณมากเลยนะที่อุตส่าห์เข้ามาเมามอยกัน สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
บายบายค่ะ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะสอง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 
สองสองบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม